บทสาธยายเรื่อง ศีล รากแก้วแห่งความดีงามและอิสรภาพ ตอนที่ ยี่สิบแปด โลกิยศีล และโลกุตตรศีล ระดับแห่งจิตใจผู้รักษาศีล เจริญพรญาติโยมทุกหมู่เหล่าทั้งหลาย จากการเดินทางอันยาวนานของเราผ่านโลกแห่งศีล เราได้ศึกษาศีลในมิติต่างๆมากมาย ตั้งแต่ศีลห้าของคฤหัสถ์ไปจนถึงพระวินัย สองร้อยยี่สิบเจ็ด ข้อของพระภิกษุ ทั้งหมดนั้นเป็นการมองศีลจากมุมมองภายนอก คือมองที่จำนวนข้อและการกระทำที่แสดงออกมา ในวันนี้เราจะเดินทางเข้าสู่มิติที่ลึกซึ้งที่สุดของศีล เราจะเปลี่ยนมุมมองจากการกระทำภายนอก มาสู่คุณภาพของจิตใจภายในของผู้รักษา เราจะมาทำความรู้จักกับโลกิยศีลและโลกุตตรศีล คำว่าโลกิยะแปลว่าอันเนื่องอยู่ในโลก ส่วนคำว่าโลกุตระแปลว่าอันข้ามพ้นจากโลก การแบ่งศีลออกเป็นสองประเภทนี้จึงไม่ใช่การแบ่งตามจำนวนข้อ แต่เป็นการแบ่งตามระดับจิตใจของผู้รักษาว่ายังเป็นจิตใจที่คล้องอยู่ในโลก หรือเป็นจิตใจที่ข้ามพ้นจากโลกไปแล้ว โลกิยศีลคือศีลของผู้ที่ยังเป็นปุถุชน คือศีลของผู้ที่ยังคงมีอุปาทาน หรือความยึดมั่นถือมั่นอยู่ แม้ว่าการกระทำภายนอกจะดูเหมือนกัน แต่เจตนาที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังนั้นยังคงเกี่ยวข้องกับโลก เพื่อให้เห็นภาพชัดเจน อาตมาขออุปมาว่า การรักษาโลกิยศีลเปรียบเสมือนการที่เราพยายามพยุงภาชนะที่บรรจุน้ำไว้ไม่ให้หก เราใช้ความพยายาม ใช้ความอดทน และใช้สติในการประคับประคอง เจตนาในการรักษาศีลระดับนี้อาจจะเป็นไปเพื่อหวังผลบุญ คือทำดีเพื่อหวังจะได้ไปเกิดในสุคติโลกสวรรค์ สอง เพื่อหลีกเลี่ยงผลบาป คือไม่ทำชั่วเพราะกลัวจะตกนรก หรือกลัวกฎหมายบ้านเมือง สาม เพื่อรักษาหน้าตาและชื่อเสียง คือทำดีเพื่อให้คนอื่นสรรเสริญว่าเป็นคนดี แม้ว่าเจตนาเหล่านี้จะเป็นสิ่งที่ดีงาม และเป็นกุศลที่ควรส่งเสริม แต่เนื่องจากมันยังคงตั้งอยู่บนฐานของความอยากได้ อยากมี อยากเป็น หรือความกลัว มันจึงยังเป็นศีลที่ข้องอยู่ในโลก ยังเป็นศีลที่สามารถด่างพร้อย หรือขาดสะบั้นลงได้ เมื่อถูกกิเลสที่รุนแรงเข้ามายั่วยุ ส่วนโลกุตตรศีล คือศีลของพระอริยเจ้าตั้งแต่พระโสดาบันขึ้นไป นี่คือศีลที่เกิดขึ้นเองโดยอัตโนมัติ เป็นธรรมชาติของจิตที่บริสุทธิ์แล้ว พระอริยเจ้าท่านไม่ได้รักษาศีล แต่ศีลได้รักษาท่าน ท่านไม่สามารถที่จะล่วงละเมิดศีลพื้นฐานได้อีกต่อไป ไม่ใช่เพราะท่านพยายามอดทนข่มใจ แต่เพราะท่านได้ถอนรากเหง้าของกิเลสที่จะทำให้ล่วงละเมิดศีลนั้นไปแล้ว เปรียบได้กับการที่ภาชนะนั้นไม่มีก้น แม้จะเทน้ำลงไปเท่าไหร่ น้ำก็ไม่สามารถขังอยู่ได้ ฉันใดก็ฉันนั้น จิตของพระอริยเจ้าปราศจากความยึดมั่นถือมั่น ศีลของท่านจึงเป็นศีลที่บริสุทธิ์ ไม่แปดเปื้อนด้วยความอยากได้หรือความกลัวใดๆ ท่านไม่ฆ่าสัตว์ เพราะท่านได้ถอนรากของโทสะและความโหดเหี้ยมไปแล้ว ท่านไม่ลักทรัพย์ เพราะท่านได้ถอนรากของโลภะและความอยากได้ไปแล้ว ศีลของท่านจึงเป็นศีลที่สมบูรณ์ เป็นไปเพื่อความสิ้นสุดแห่งทุกข์โดยถ่ายเดียว ไม่ใช่วัตตคามินีกุศล คือกุศลที่ยังนำไปสู่การเวียนว่ายตายเกิด แต่เป็นวิวัตตคามินีกุศล คือกุศลที่นำออกจากวัฏฏะสงสาร หลักธรรมสำคัญที่เราควรน้อมนำเอาไปพิจารณาจากบทสาธยายตอนนี้คือ หนึ่ง ระดับของจิตใจผู้รักษาย่อมทำให้คุณภาพของศีลแตกต่างกัน ศีลห้าของปุถุชนกับศีลห้าของพระโสดาบันนั้นแม้จะมีชื่อเรียกเหมือนกัน แต่คุณภาพนั้นแตกต่างกันราวฟ้ากับดิน ศีลของปุถุชนยังอาจหวั่นไหว แต่ศีลของพระอริยเจ้านั้นมั่นคงไม่คลอนแคลน การปฏิบัติธรรมจึงไม่ใช่แค่การพยายามรักษาศีลให้ได้ตามจำนวนข้อ แต่คือการยกระดับจิตใจของเราให้สูงขึ้น เพื่อให้การรักษาศีลนั้นกลายเป็นเรื่องง่ายและเป็นธรรมชาติ สอง เป้าหมายของการรักษาศีลในเบื้องต้น คือเพื่อยกระดับสู่ศีลที่สูงขึ้นไป แม้โลกิยศีลจะยังไม่บริสุทธิ์ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ก็เป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้โดยเด็ดขาด เพราะมันคือบันไดขั้นแรก การที่เราตั้งใจรักษาศีล แม้จะด้วยความปรารถนาในบุญกุศล ก็ย่อมเป็นเหตุปัจจัยให้เราได้สั่งสมบารมี ได้สร้างพื้นฐานของจิตใจที่ดีงาม ซึ่งจะนำไปสู่การได้ฟังธรรม การได้ปฏิบัติ และการได้บรรลุเป็นพระอริยเจ้าในอนาคต สาม ศีลที่แท้จริงต้องเป็นไปเพื่อการปล่อยวาง ไม่ใช่เพื่อการยึดติด นี่คือข้อเตือนใจที่สำคัญสำหรับนักปฏิบัติ บางครั้งเราอาจจะยึดมั่นถือมั่นในศีลของเรามากเกินไป จนกลายเป็นความถือตัวดูถูกผู้อื่นที่ศีลไม่บริสุทธิ์เท่าเรา หรือกลายเป็นความทุกข์ใจเมื่อศีลของตนเองด่างพร้อยไปเล็กน้อย เราต้องเข้าใจว่า ศีลเป็นเพียงเครื่องมือ เป็นแพสำหรับข้ามฟาก ไม่ใช่ตัวตนของเราที่เราจะต้องแบกหามเอาไว้ บัดนี้เราได้เห็นมิติที่ลึกซึ้งที่สุดของศีลแล้ว ในตอนต่อไป เราจะมาศึกษาถึงทางออก ว่าเมื่อเกิดความผิดพลาดพลั้งเผลอ จนศีลด่างพร้อยไปแล้ว พระพุทธศาสนาได้มอบหนทางแห่งการเยียวยาแก้ไขไว้อย่างไร ขอความเจริญในธรรมจงมีแก่ท่านทั้งหลาย เจริญพร